ทำไรอะ
เช็ครถให้กับลูกค้าสิลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้า เรามีแถมแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 12 แอมป์ให้กับลูกค้าไปเลยกระจก
อืม
มอเตอร์
อืม
ยังตัวแรงอยู่นะ 500 วัตต์ โคตรคุ้มอ่ะตัวเนี้ย ตัวนี้ทักมาได้เลยในราคาที่ไม่ถึงหมื่นสวัสดีครับ อันนี้แล้วก็เป็นรีวิวสำหรับรถไฟฟ้าของ SAGASONIC รุ่น J20 นะครับ ตอนกลางคืนจะสวยแค่ไหนเรามาชมกันนะครับ อันนี้เป็นได้กุญแจรีโมทด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกด 2 ที ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สว่างมาก ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีครับ ราคาไม่แพง ดูไฟท้ายนะฮะ สวย ลองดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเห็นชัดเจนนะครับ ตอนกลางคืนขับขี่ ปลอดภัยนะครับ พร้อมเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ คลิปนี้ยาวนิดนึง แต่คุ้มค่านะครับสำหรับใครที่สนใจ รถไฟฟ้าราคาไม่แพงนะครับ ตอนแรกนะครับมันจะขึ้น P อยู่เป็นเกียร์หรือว่าเป็นเกียร์ park นะครับ มันเป็นตัวป้องกัน การบิดนะครับ บิดคันเร่งไม่ไป มันจะต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม P หน้าจอก็แสดงว่า ready แสดงว่าพร้อมไปละ แล้วก็บิดไปได้เลยไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมแสงกันนะครับ ว่าแสงในการขับขี่ตอนคืนเพียงพอไหมนะฮะ แสงสว่างก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นตอนเย็นนะครับ ก็ฟ้ายังไม่ได้มืดมาก แสงไฟที่ออกมาจากไฟโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ของเราก็ ออกมาชัดเจนดีครับ ถ้าเกิดมืดสนิทกว่านี้ ไฟก็จะเห็นสว่างชัดขึ้น นะครับ โอเค ก็จะเป็นรีวิวการใช้งานสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็กำลังจะบอกว่าแสงไฟรถรุ่นใหม่ๆพวกนี้ ใช้งานได้จริง นะครับ โอเค ยังไงก็ติดต่อมานะครับ ถ้าอยู่แถวปทุมนนทบุรี ส่งฟรีนะครับ